อ่าจริงๆคำถามมีก่อนมีก่อนที่เราจะเริ่มอีกนะคะอ่าอ่านี่คุณธนพลถามว่ากรณีที่เรามีประกันประเภทห้า
นี่ก็เหรอ
สองบวกสามบวกค่ะแล้วชนกับรถจักรยานไฟฟ้าประกันจะให้ความคุ้มครองตัวรถไหมครับจักรยานไฟฟ้าหรือจักรยานยนต์
ก็ต้องต้องถามว่าจักรยานไฟฟ้านี่จดทะเบียนจากกรมการขนส่งทางบกหรือเปล่านะเขาเขาเขาในสองบวกหรือสามบวกเขาเขียนว่าเขาเขียนว่าจะต้องชนนะฮะนะจักรยานไฟฟ้าทางทางบกที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกนะแต่บางบางบางบริษัทก็อนุโลมนะ
อืม บางบริษัทอนุโลม
ลองเราเช็คข้อมูลหน่อยแต่ถ้าแต่ถ้าจดกับกรมการขนส่งทางบกอันนี้ชัดเจนเลยเข้าเงื่อนไขเป๊ะเลยนะตรงนี้ออกมาเออ
อืม นะ โอเคนะเฮียก็ตอบไปแล้วเนาะว่าถ้าถ้าเป็นรถที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกเนี้ยได้อยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
นะแต่ถ้าเป็นแบบจักรยานทั่วไปแต่เหมือนจักรยานแบบไบซิเคิลทั่วไปเนาะ
ที่ที่ คำถามที่ที่ที่ถามมาเนี่ยนะคือรถรถเราเป็นสองบวกหรือสามบวกใช่ไหมใช่ไหมนะถ้าเกิดว่าชนถูก คนคนที่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยเราต้องจ่ายเขานะค่ารักษาพยาบาลทรัพย์สินเขานะแต่ที่ที่ที่ไม่รับผิดชอบคือรถเรานะครับ
อืม
รถเราก็จะเขียนว่าจะรับผิดชอบรถเราก็ต่อเมื่อได้เกิดจากการชนกับยานทางบก
อืม
ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยเขาคู่กรณีบาดเจ็บหรือหรือรถหรือเขาเสียหายเนี่ยต้องชดใช้เขานะครับ
อืม จักร อ่า จักรยานไฟฟ้าเขาเสียหายเราก็ต้องชดใช้เหมือนกันเพียงแต่ว่ารถเราเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองหรือเปล่าก็ตามที่เฮียบอกตั้งแต่แรก
ชดใช้ครับครับ รถเราไม่ได้ซ่อมท่านเอง ท่านเองถ้าถ้าเกิดจดทะเบียนกับกรมการขนส่ง ทางบกอันนี้เราก็รับผิดชอบเยอะ
นะคะอ่า